สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีกุมลัคนาราศีกุม ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ชาวราศีกุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม อี พี นี้เป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมและยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวกุมเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมคุณเจออะไรมาบ้าง ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่สองไม้เท้านะคะ เก้าเหรียญค่ะ แฮงแมนค่ะ และเป็นไพ่แปดไม้เท้านะคะ ชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาคิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ตามหน้าไพ่ในอดีตที่ผ่านมาชาวกุมบางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่นิ่งเงียบ เป็นความสัมพันธ์ที่ ถูกระงับไว้ก่อน อืม ไม่มีการพัฒนา นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่กลับไม่ได้ไปไม่ถึง หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้ตัวคุณน่ะ ทำอะไรมากมายในความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน หมายถึงว่าไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียง ไม่มีสิทธิพิเศษ ไม่มีอะไร ที่จะสามารถที่จะ โน้มน้าวจิตใจหรือให้เขาทำนู่นทำนี่ให้เพื่อเราอย่างเงี้ยไม่ได้ นะคะ บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้น บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นตัวเลือกทางเลือกแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน สอง บางคนเพิ่งจะทำความรู้จักกับใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นความสัมพันธ์แบบ long distance relationship เป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทางเข้ามาเป็นอุปสรรคนะคะ อยู่ไกลกันนะคะ สื่อสารกันผ่านทางโซเชียลมีเดียเท่านั้นนะคะ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะอืม หรือบางคนก็อยู่ในช่วงเวลาหรือสถานการณ์ของการ ลืมใครสักคนหนึ่ง อืม ทำใจ เพื่อที่จะลืมแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีกุมลัคนาราศีกุม ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วสามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยนะคะ แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากค่ะ เป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นนะคะ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นยังไงนะคะ ไพ่ ห้าดาบค่ะ ไพ่สี่ดาบนะคะ <coughs> สามดาบค่ะ และเป็นไพ่เมจิเชียนนะคะ ชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคม ชาวกุมหลายๆคนนะคะ อาจจะเลือกที่จะ ใช้ช่วงเวลาของเดือนมกราคมนี้ในการเยียวยาตัวเองและเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง เป็นช่วงเวลาของการเอาชนะใจตัวเอง นะคะ ที่จะ move on แล้วเดินหน้าต่อ กับความสัมพันธ์ที่มันมีแต่อุปสรรคและปัญหา เอาชนะความสัมพันธ์ที่มีแต่เรื่อง toxic เอาชนะใจตัวเอง ที่จะปล่อย ปัญหา เหล่านั้นไป แล้วกลับมาเยียวยาหัวใจกลับมารักตัวเองแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะ หรือชาวกุมบางคนนะคะ อาจจะกำลังตัดใจจากคนเก่าๆ ที่ยังวนเวียนอยู่ใน สมองที่ยังวนเวียนอยู่ในหัวใจ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะ เหมือนกับถือโอกาสปีใหม่ ตัดสิ่งไม่ดี ตัดสิ่งที่ toxic ออกจากชีวิต แล้วก็เริ่มต้นใหม่กับตัวเองแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศหรือสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันใน part ของความคิดและความรู้สึกของชาวกุมกับคนที่คุณคิดถึง ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใครอยู่ในสถานะไหนนะคะ ขอให้มีคนที่คิดถึงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณและเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวกุมก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมค่ะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นนะคะ มาดูกัน ไพ่ ห้า ไม่ใช่ห้าสิ นะคะ ไพ่แปดถ้วยค่ะ สองเหรียญนะคะ หนึ่งเหรียญค่ะ <coughs> ไพ่ Temperance ค่ะ ชาวราศีกุมลัคนาราศีกุม คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้ ตัวคุณเองนะคะ ยอมรับนะ ยอมรับกับตัวเองแหละว่ายังยังรักอยู่ มันยังมีความรักอยู่ แต่ว่าที่ตรงนี้คุณรู้สึกว่าไม่ใช่ที่ของเรา อยู่ไปคุณเองก็จะเหนื่อย อยู่ไปคุณเองก็จะเจ็บปวด อยู่ไปคุณเองก็จะรู้สึกว่าฉันมาทำอะไรที่นี่ นะคะ แน่นอนว่าตัวคุณยัง move on เป็นวงกลมอยู่ แต่เหนือสิ่งอื่นใดคุณอยากที่จะ เริ่มต้นใหม่ ได้แล้ว คุณอยากหลุดพ้นอะประมาณนั้น คุณต้องการการเปลี่ยนแปลง นะคะ แล้วคุณเองก็รู้ ก็ ก็รู้ว่าคนคนนี้ให้ในสิ่งที่คุณต้องการไม่ได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเติมเต็มในสิ่งที่คุณอยากได้ หรือเติมเต็มความสุขในชีวิตคุณได้ คุณเลยเลือกที่จะตัดสินใจที่จะเดินออกมาจากคนคนนี้ทั้งที่ก็ยังรู้สึกดีต่อเขาอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนคนนั้นนะคะ คนที่ชาวกุมคิดถึงเขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมค่ะ มาดูกัน ไพ่ Strength นะคะ ไพ่คิงถือไม้เท้า สี่เหรียญค่ะ และเป็นไพ่คิงถือดาบ ชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมนะคะ คนคนนั้นที่คุณคิดถึงอาจจะเป็นชาว วัน พุธค่ะ มีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาคิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เขาคนนี้คิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณตัวเขาเอง นะคะ ตัวเขาเองมองว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดีมากๆเลยนะคะ คุณเป็นคนที่เอาใจใส่ เป็นคนอ่อนโยนอ่อนหวาน เอาใจใส่ดูแลดีมากๆ อืม แต่ตัวเขาเองนะคะ เอ่อ ก็ไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง ตัวเขาเพื่อคุณ เขาคิดว่าคุณยอมเขา เขาคิดว่ายังไงคุณก็ยอมเขา เขาเลยยึดถือตัวตน ยึดถืออีโก้ของเขาเอง แล้วไม่ยอมเปลี่ยนเพื่อคุณ นะคะ ประมาณนั้น มันเลยทำให้ตัวคุณรู้สึกว่า คนเนี้ย ไม่สามารถที่จะเติมเต็มในสิ่งที่คุณต้องการ หรือในสิ่งที่คุณร้องขอได้ เพราะเขายึดถืออีโก้ของเขาเองไงคะ นะคะ ซึ่งไม่ลดไม่หย่อนไม่ปรับก็อยู่ด้วยกันไม่ได้นั่นเองเนาะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวกุมเป็นยังไง เมย์ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ เอาคำใบแรกเด็กถือไม้เท้าค่ะ ไพ่ Hermit นะคะ ไพ่คิงถือเหรียญค่ะ และเป็นไพ่ สี่ไม้เท้า ชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมนะคะ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ไม่มองว่า คุณและเขานะคะ น่าจะนิ่งๆเงียบๆกันไปแล้วแหละตามหน้าไพ่นะคะ น่าจะไม่ได้มีอะไรมากมายแล้วแหละนะคะ ตามไพ่เนาะ เหมือนกับต่างคนต่างนิ่งเงียบ คนนึงก็อีโก้สูงไม่ทัก อีกคนนึงก็พยายามที่จะ move on นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ มาดูกันนะคะว่า ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมขอคำแนะนำค่ะ ไพ่เก้าดาบนะคะ เก้าไม้เท้า แปดดาบ และเป็นไพ่ ห้า เหรียญ ชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมนะคะ ในส่วนของคำแนะนำไพ่บอกว่า ออกมาเถอะนะ ถ้าหากว่าความสัมพันธ์นี้ไม่เติมเต็ม ถ้าหากความสัมพันธ์นี้เติมเต็มในสิ่งที่คุณต้องการไม่ได้ เติมเต็มความรัก เติมเต็มความรู้สึกที่ดีไม่ได้ ไม่พอ ยังทำให้คุณรู้สึกขาดแคลน ทำให้คุณรู้สึกอึดอัด ทำให้คุณรู้สึกนอนไม่หลับเสียใจร้องไห้ฝันร้าย toxic กับชีวิตคุณมากๆเลยนะคะ toxic กับความรู้สึกกับจิตใจ ดังนั้นไพ่บอกว่าออกมาเถอะ นะคะ หยุดได้แล้วพอได้แล้ว เริ่มต้นใหม่ได้แล้ว เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ